สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
อืม วันนี้เราจะมาอ๋อวันนี้รายการ
ครัวสองภาค วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารอะไรคะ
เราจะมาทำไก่ชุบแป้งทอดนะคะ ชุบชุบมาม่าเกล็ด เราจะมีเกล็ดมาม่าด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือมาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือไก่สดค่ะ แล้วก็อะไรต่อคะ
และอันนี้ก็คือมาม่านะคะ จะเป็นมาม่ารสใดก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแป้งค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นไข่ค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็คือน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีซอสพริกนะคะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ ค่ะ
ค่ะ พร้อมกันยังคะ
<laughs>
พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะคะ
ไปแอม จ้า
ค่ะ
อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่ผงมาม่าลงไปในไก่เลย แกะเข้าไปอาแอมแกะ อืม แอมคลุกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราทำการคลุกนะคะ ค่ะ คลุกแบบนี้นะคะ เอาช้อนหลีกไปอ๋อ เอาช้อนไปค่ะถือ คลุกค่ะคลุก คลุกแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ
นี่เราก็อันนี้นะคะเราทำการหมักไก่ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราตอนนี้เราจะมาทำ
เอาเจียวไข่
เจียวไข่ค่ะ นี่นะคะเราจะเจียวไข่ อ่าเราได้ไข่แล้วเราก็ตั้งน้ำมันไว้ เปิดไฟก่อน
อ่าพอแล้วค่ะ
น้ำมันก็ให้ร้อนมันร้อนพอประมาณนะคะ
ร้อนไหมเอามือจิ้มดูค่ะ อืมอืม
อะไรอ่ะแอม
อ๋อ นี่นะคะ เสร็จแล้วหมักเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะ
ชุบแป้ง
ชุบแป้งค่ะ
จ้าบ่เฮ้ย
โอ้ย
หายอ่ะเองแน่จุบแป้ง
เดี๋ยวชุบอ้ายเดี๋ยวชุบอ้าย
จุบไก่ แล้วก็มาจุบ มาม่า
ชุบเสร็จก็ชุบไก่ต่อ
อ่าน้ำมันเราได้แล้วเนาะ น้ำมันเราเราก็ทอดเลยเนี่ย สนุกสนาน แล้วก็ทอดกัน อืม เข้าใจไว้ไว้จะไปจ้า
โอ้ย มันติดมือ
อืม ใส่เข้าไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะท่านผู้ชม
อันนี้คือสูตรเด็ดเฉพาะทางรายการเรานะคะ ห้ามไก่ลอกเลียนแบบนะคะ
ไม่ต้องตกใจ ทอดไปทอดไป
เปลมั่งสิครับเปลโรเรือไม้เปลโรเรือไม้
ไม่
จัด
ใส่เข้าไป นี่นะคะไก่ก็เริ่มของเราก็เริ่มสุกแล้วนะ รอแป๊บหนึ่ง
ตาหลิวก็มีทำไมไม่จ่าย
ใจนี่ดีกว่า อืมแอมทำต่อสิ
เอาเลยหน่อย
อืม โอ้มือใช้ไม่ได้เลย พี่แอมคะเราไม่มีอะไรสะเด็ดน้ำมันเลยเหรอคะ
เอาปากจุบๆแล้วก็ลูดออกนะน้อง
อืม โอ้ยปากทองเลยอย่างนั้น
เราถอดเสื้อก็ได้เรื่อยๆที
พี่แอมถอดเสื้อนะคะ
อืมไม่ได้เลย
พอก่อนไหม
จะสุกยังอ่ะ
ใช่แล้ว
นี่
ไฟไม่แรงเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็รอให้ไก่สุกนะคะ
หอมหอม เอาหน้าจูไปดูหอมไหม
ไม่หอมอ่ะ
หอมนะคะ นี่ก็คือกำลังจะสุกแล้ว ค่ะ แปรยังอ่ะ
มันก็ใกล้แล้วเป็นบางส่วน นี่ก็พริก ไก่เราก็กำลังสุกแล้วนะคะ นี่เหลืองได้ที่เลย
ค่ะเดี๋ยวเราเทซอสรอไว้ก่อนนะคะ
พี่แอมเทเทไวๆ
เดี๋ยวเลย
ไก่เราสุกแล้ว
มันไม่ออกเบอร์
อ่าแล้วไก่เราก็สุกแล้วนะคะแล้วก็ ทำการสะเด็ดน้ำมัน จัดเรียงให้เรียบร้อยให้สวยงามนะคะ หน้าตามันก็จะออกมาแปลกๆนิดนึง อร่อยนะรับรองเลย ใช่ไหมพี่แอม นี่ ปิดแล้ว อุ้ย
ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะ นี่ก็ออกจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ ค่ะ ไก่ทอดสองภาค ค่ะ อยากกินแล้วสิใช่ไหมใช่ไหม อย่าอดใจรอนิดนึง
หอมชื่นใจมากเลย นี่นะคะ นี่เมนูของพวกเรา โอ้ยไก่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 
โอ้ยไก่เล่นไก่เล่น ไก่มันมีขา มันเล่น
อืม โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ จบลงแล้ว
จบ รายการแล้วเราขอตัวไปกินไก่ตรงนี้ก่อนนะคะไว้ดีกว่า
ไปนะคะบ๊ายบาย